เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ต่อจากคลิปที่ผมเพิ่งสรุปอัปเดตไปแล้วนั่นเองนะทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอัปเดตสรุปอัปเดตก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมก็ spoil อ่าเกี่ยวกับอัปเดตต่อไปด้วยนะครับผมเอาไว้เล็กๆน้อยๆนะก็สามารถที่จะไปดูได้นะทุกคนซึ่งในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวทางด้านของ weapon ใหม่นะครับก็คือไอ้เจ้าสมอนี่นั่นเองนะทุกคนก็อาจจะรีวิวช้าไปหน่อยนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในเรื่องที่ว่าผมรีวิวช้านะทุกคนแล้วก็สำหรับ perk นะครับผมวันนี้ก็จะมี perk มารีวิวด้วยกันทั้งหมดสอง perk นะครับก็จะเป็น perk ระดับ Legendary กับ perk Mythic นั่นเองนะทุกคนก็สำหรับ perk Mythic นะครับผมออร่าก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะปรับออร่าขึ้นให้อีกนะครับ อ่ะนะครับออร่าก็จะแบบขึ้นลุกโชยอย่างนี้เลยนะทุกคนซึ่งอันนี้ผมแบบชอบชอบเล่นแบบสองขีดนะทุกคนอันนี้คือแบบมันดูสบายตากว่านะทุกคนอันนี้ perk อ่ะเดี๋ยวผมอ่าน perk ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ perk อันนี้นะครับถามว่าทำอะไรได้นะครับ ก็ perk นี้นะครับผมก็จะเพิ่มให้เราเนี่ยตีเร็วนะครับผมแล้วรู้สึกว่าจะเราเนี่ยจะป้องกันเยอะขึ้นนะครับก็คือเรามีเขาเรียกว่าไงอ่ะเราจะแบบอึดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็รู้สึกว่า buff อันนี้นะครับผมเขาจะ buff ทั้งทีมเราเลยนะทุกคนไม่ว่าเราจะกด skill นี้นะครับผมมันก็จะ buff กับเพื่อนนะครับ buff ให้เพื่อนด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมว่าสมอกับ perk สีแดงและ perk Mythic เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะทุกคนก็เดี๋ยวอ่า perk Legendary เดี๋ยวผมจะไปอ่ารีวิวแยกอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็คือจบอ่าจบการรีวิวของ perk อันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งก็คือเป็น perk Legendary แล้วกันนะครับโอเคทุกคนนะครับผมก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับผมพร้อมที่จะไปดูรีวิวแล้วนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะทุกคนมานะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็เข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะทุกคนก็มีออร่าขึ้นมาด้วยนะนี่ครับผมโอ้โหโคตรเท่นะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปรูปแล้วกันนะครับทุกคนเอาไว้เป็นทำปกนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวขอยืนถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะทุกคนมานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู skill ตีกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ skill ของเจ้าสมอนะครับ นี่ครับผมอุ้ยเท่นะอันต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยดู skill นะครับอันนี้คือมาเห็นพร้อมกับทุกคนเลยนั่นเองนะทุกคนก็ skill ตีค่อนข้างที่จะสวยเลยนะโอ้ตีเข้าทีละเจ็ดนะครับ นี่ครับอืมอืมอุ้ยเท่นะครับเริ่มเอ้ยทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนเวลาเราตีซอมบี้มีเสียงแปะแปะแปะด้วย ใช่ไหมอันนี้น่าจะปรับมาใหม่ไหม โอเคเอาเป็นว่า skill ตีก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู skill Z กันเลยดีกว่านะครับว่า skill Z จะเป็นยังไงครับผม skill Z คืออะไรเอ่ย ฮะ skill Z คืออะไรอ่ะ อ๋อ H อ๋อบวก เอช พี ครับทุกคน จะสังเกตได้ว่าด้านซ้ายนะครับผมเรามีเลือดเพิ่มมาหนึ่งร้อยเลยนะก็คือผมมีเลือดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเลยนะทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่า passive นี้มันอยู่กับเรานานแค่ไหนอ่ะ อ๋อโอเคครับผมก็อยู่อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่พอมัน cooldown มาถึงประมาณนี้นะครับผม skill อ่าเลือดหนึ่งร้อยเราเนี่ยก็จะหายไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะผมเอ่อไม่รู้ว่ามันเป็น skill parry หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะทุกคนเป็น skill แบบเพิ่มเลือดเฉยๆนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มี damage โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ skill ตีนี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะมานะครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาดู skill X กันบ้างดีกว่านะครับผมว่า skill X จะเป็นยังไงเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะกด skill X เลยนะปั๊บ เป็นการปล่อยคลื่นน้ำไปนะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะโอ้ยบอสมาพอดีครับ ปั๊บขออยู่ตรงนี้ปึ๊บ อ่าปล่อยคลื่นน้ำไปด้านหน้าจริงด้วยนะทุกคนอ่ะนะครับผมไหนๆบอสก็มาละเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู skill สามกันต่อเลยดีกว่านะฮะ skill สาม ปั๊บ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 โอ้โหเป็นการฟันรัวๆนะทุกคน อุ้ยเท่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 อันนี้เท่ เพิ่มเพิ่มเลือดไปอีกร้อยหนึ่งโอ้โห ระเบิดอืม โอเคครับผมก็อันนี้ผมก็รีวิวครบแล้วเดี๋ยวเรารอ ulti นะครับผมระหว่างรอ ulti เดี๋ยวผมจะขอใช้ skill perk นะครับว่ามันทำอะไรได้อ้ำ นี่นะครับผมก็คือเราจะถึกขึ้นแล้วก็จะตีเร็วขึ้นนะทุกคน ปั๊บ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 อืมอ่ะทุกคนลองให้ซอมบี้ตี มันมันตีฮะ มันตีเราไม่เข้าเหรอ โอ้มันตีเรา โอ้เหมือนเหมือนมันจะตีเราแบบ รู้สึกว่าเหมือนมันจะเข้าน้อยลงมากไปเลยนะ แบบน้อยเลยนะทุกคนเอ้ย perk นี้ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะเนี่ยเป็นสาย support แล้วกันนะครับผมสำหรับ perk อันนี้นะครับผมคิดว่ามันก็ support ดีเหมือนกันนะทุกคนก็ถ้าเล่นกับเพื่อนก็น่าจะโอเคอยู่นั่นเองนะทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับ perk แล้วก็ weapon นะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ ulti ของ weapon แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill ulti ของ weapon จะเป็นยังไงนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เก็บ skill ultimate ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า skill ultimate จะเป็นยังไงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะกดเลยแหละ ปั๊บ นี่ครับผมกล้องซูมเข้าไปอืมมองไม่เห็นอีกแล้วเป็นการเอาสมอปักลงพื้นนะทุกคน แล้วก็เหมือนจะเป็นสึนามิหรือเปล่าเมื่อกี้นะครับผมน้ำท่วมนะครับ นี่เอาค่อนข้างที่จะเท่เลยนะแล้วก็เป็น skill ที่ น่าจะค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับเป็นเอ่อเหมือนจะเป็น เอ โอ อี นะครับประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับ skill weapon ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็นี่นะครับผมก็จะเป็น perk กับ weapon นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอ่าทางด้านของ perk ไอ้ Legendary กันเลยดีกว่านะทุกคนว่า perk Legendary เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมขอเวลาไปรีหาแป๊บนึงนะทุกคนก็ perk ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เราจะป้องกันอ่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู ดูดิ อ๋อเดี๋ยวนะเหมือนมันจะตีเราไม่เข้าด้วยซ้ำไปนะทุกคนดูดิเลือดเราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ มันตีเราเข้าแบบน้อยมากๆนะทุกคนอันนี้เออผมคิดว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนก็ คิดว่าน่าจะแบบอยู่ใน tier ระดับใกล้ๆกับแวมไพร์นะทุกคนก็ ทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับผมว่า perk นี้มันมันดีหรือว่าไม่ดียังไงนะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับผมนี่ก็เดี๋ยวเรามาดู skill ของ perk ทางด้านของ Legendary กันก่อนนะครับทุกคนก็อันนี้ผมต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับผมว่าตอนนี้นะครับผมอ่าฝนทางทางด้านของบ้านผมเนี่ยมันตกนะทุกคนอาจจะเสียงอาจจะขัดข้องนิดนึงนะทุกคนเสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนพอดีแบบเอ่อฝนมันตกนะครับโอเคนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวผมจะรีทางด้านของแวมไพร์ทิ้งแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะติดใจไอ้ perk นี้อยู่นะเดี๋ยวผมต้องเอาไปทดลองอีกนิดนึงนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะโอเคนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอรีแวมไพร์ทิ้งแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองแบบสุ่มแบบอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับสุ่มแบบอ่า lucky spin แบบ normal นะฮะเรามาดูกันว่าจะออกหรือเปล่า หืมหมดนะครับทุกคนเอาเป็นว่าอ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยว lucky เลยแล้วกัน undead ยู อ่ะโอเค ออกแล้วนะครับผมใช้ไปสาม roll last hop นะครับผมนี่ออร่าค่อนข้างจะเท่เลยนะทุกคนนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า perk นี้นะครับผม last hop จะทำอะไรได้นั่นเองทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะใช้ทางด้านของสมองเหมือนเดิมเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมว่าทางด้านของ perk last hop เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค ไปเจอกันในเกมเลยครับผมโอเคผมตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ cosmetic มัน bug เดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อน cosmetic ก่อนโอเคนะครับผมก็สำหรับ perk อันนี้นะครับผมผมลืมบอกความสามารถไปเลยนะครับสำหรับ perk อันนี้นะครับผมเวลาเรากดเนี่ยมันจะเป็นการแบบช็อตกระแสไฟฟ้านะครับผมนะครับมันก็จะเป็นแบบเหมือนเราแบบช็อตอ่าสายฟ้าไปนะครับผมแล้วก็ซอมบี้จะจะ stun นะครับแล้วก็จะโดน damage ด้วยนะครับผมเล็กน้อยนั่นเองนะทุกคนอ่ะนะครับผมพูดอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับผมว่า perk เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ perk แป๊บหนึ่งนะครับผม perk มันเก็บไม่นานนะทุกคนโอเคผมทุกคนตอนนี้ก็เก็บมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า skill E ของไอ้เจ้า perk เนี่ยมันทำอะไรได้นะทุกคนมานะครับเดี๋ยวผมจะกดเลยแล้วกันนะกด ปั๊บ อ่ะเห็นไหมอันนี้คือมันช็อตนะทุกคนแล้วก็คือไอ้ skill hop ไอ้ last hop เนี่ยมันอยู่แป๊บเดียวนะทุกคนแบบมันใช้ปุ๊บแล้วก็จะหายไปเลยนะครับ นี่เลยคือมันจะประมาณเนี้ยนะครับมันก็คือแบบ เป็นการช็อตซอมบี้แบบแป๊บหนึ่งอะแล้วมันก็หายไปเลยนะครับผมถ้าซอมบี้ตัวไหนมันไม่ตายมันก็จะติด stun แทนนะครับมันก็ เป็นเหมือนคล้ายๆว่าอ่าอารมณ์เหมือน เราโดนไฟช็อตนะครับอะไรประมาณนั้นคือมันจะ stun ทำอะไรเราไม่ได้อ่านะครับก็ feel นั้นนะครับ ทำอะไรได้มันทำได้ประมาณนี้นะครับผมตอนแรกที่ผมใช้ก็งงเหมือนกันนะเพราะว่า มันกดปุ๊บแล้ว skill มันหายปั๊บเลยครับผม perk แบบลดแบบลดแบบฮวบเลยนะครับทุกคนก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้ก็ความคิดของทุกคนไม่รู้นะครับว่ามันดีหรือเปล่านะทุกคนแต่ส่วนตัวผมก็คิดว่า เอ่อ Mystic ดีกว่านะผมว่า perk Mystic น่าจะดูโอเคกว่านะครับเพราะว่าอันนี้มันมันใช้แล้วมันหมดหมดแบบหมดเลยอ่ะกดปุ๊บหมดปั๊บอ่ะนะครับตอนแรกผมคิดว่าแบบตีแล้วมันจะช็อตช็อตช็อตไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับผมเผื่อใครแบบดูไม่ทันนะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกิดอะไรขึ้นค่อนข้างที่จะเร็วนะ ค่อนข้างที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เร็วเกินไป งั้นเดี๋ยวผมขออ่าเวลาฟาร์มแป๊บหนึ่งนะทุกคนเอาละครับผมตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกรอบนึงนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่กดตีไม่ทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่ามันจะมี damage หรือเปล่านะครับผมสำหรับ skill นี้กดไปปั๊บ อ่ะเห็นไหมมันจะเป็นการช็อตนะครับผมแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์อ่าสายฟ้าเห็นไหมมันจะแลบๆอย่างนี้อ่ะเห็นไหมคือมันจะโดน damage ตรงนี้นะครับผมแล้วคือเห็นเขาบอกว่ามันมีโอกาส stun นะครับผมไม่รู้ว่ามันมัน stun ยังไงนะแต่เท่าที่ดูก็คือแบบ มันตายเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะ stun ไอ้ดอกแรกนะครับผมไอ้ดอกที่มันผ่ามาแรงๆก็คือตอนที่เรากด skill E นั่นแหละนะครับน่าจะใช้กับบอสอะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่านะทุกคนโอเคก็สำหรับ skill เอ่อของ perk Legendary ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่า ไปใช้ perk Mystic ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอ่ะให้ทุกคนดู skill weapon อีกรอบหนึ่งนี่ครับแบบชัดๆ เป็นการเรียกสึนามิมานั่นเองนะทุกคนนี่ครับผมทำ damage dot รัวๆนะครับผมค่อนข้างจะเท่เลยนะครับนี่ประมาณนี้โอเคอ่ะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ขอปิดคลิปเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม